รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เสนอ รายการแรงบนดาลใจแห่งความหวัง
โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ราชประชานุเคราะห์เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาในรูปแบบโรงเรียนประจำ โดยคำนึงถึงหลักการที่ว่าการศึกษาเป็นสิทธิอันพึงมีพึงได้สำหรับเด็กด้อยโอกาส เพื่อช่วยให้ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแรงบนดาลใจแห่งความหวัง รายการที่นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ เกี่ยวกับการศึกษาโอกาสและความหวัง ซึ่งจะทำให้คุณผู้ชมมีแรงผลักดันในการดำเนินชีวิตค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มิ้นจะพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบ เกี่ยวกับสถานที่ที่อยู่ด้านหลังมิ้น นั่นก็คือโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ราชประชานุเคราะห์ สำหรับโรงเรียนแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่เข้ามาเติมเต็ม โดยเฉพาะเด็กด้อยโอกาส ด้วยการมอบโอกาสทางการศึกษาให้กับพวกเขา แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปทำความรู้จักกับคำว่าเด็กด้อยโอกาสกันก่อนดีกว่าค่ะ
สำหรับคำว่าเด็กด้อยโอกาสหมายถึงเด็กที่ตกอยู่ในสภาวะยากลำบาก ไม่สามารถเข้ารับบริการตามสิทธิขั้นพื้นฐานได้ ซึ่งจะรวมไปถึงบริการด้านการศึกษา โดยจำเป็นต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษ โดยสามารถแบ่งเด็กด้อยโอกาสได้เป็นสิบประเภทคือ หนึ่ง เด็กถูกบังคับให้ขายแรงงานหรือแรงงานเด็ก สอง เด็กเร่ร่อน สาม เด็กที่อยู่ในธุรกิจทางเพศหรือโสเภณีเด็ก สี่ เด็กที่ถูกทอดทิ้ง กำพร้า ห้า เด็กที่ถูกทำร้าย หก เด็กยากจน เจ็ด เด็กในชนกลุ่มน้อย ชาวเขา ชาวเล ชาวเรือ แปด เด็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับสารเสพติด เก้า เด็กที่ได้รับผลกระทบจากโรคเอดส์หรือโรคติดต่อ และ สิบ เด็กในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนั่นเองครับ
ได้ทำความรู้จักกับคำว่าเด็กด้อยโอกาสกันไปแล้วนะคะสำหรับเด็กด้อยโอกาสเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเข้าใจแล้วก็ดูแลเขามอบความรักแล้วก็ความอบอุ่น เพราะว่าน้องๆเด็กๆเหล่านี้นะคะมีความเสี่ยงที่จะได้รับอันตราย และถูกชักจูงเข้าสู่ปัญหาแล้วก็วงจรสังคมได้ง่ายนั่นเอง ทั้งนี้ในเรื่องของการพัฒนาบุคคลเหล่านี้ เราจำเป็นอย่างมากเลยนะคะคุณผู้ชมที่จะต้องพัฒนาให้ตรงจุด เพื่อทำให้น้องๆเหล่านี้มีความสามารถเป็นอนาคตของประเทศชาติของเราต่อไปได้นั่นเองค่ะ และสำหรับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ราชประชานุเคราะห์ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่มอบโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆเด็กๆที่เป็นนักเรียนด้อยโอกาส ในเรื่องของรูปแบบการจัดการศึกษาก็จะเหมือนกับการจัดการศึกษาให้กับเด็กทั่วๆไป แต่ว่าจะแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไปตรงที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ราชประชานุเคราะห์จะเน้นการจัดการศึกษานะคะร่วมกับการสงเคราะห์ช่วยเหลือนั่นเอง และโรงเรียนแห่งนี้นะคะจะมีในรูปแบบของการอยู่ประจำค่ะ น้องๆนักเรียนทั้งหมดจะอยู่ที่โรงเรียนที่นี่ใช้ชีวิตแทบจะทั้งหมดอยู่ในโรงเรียน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันดีกว่าว่าน้องๆเหล่านี้นะคะเขาใช้ชีวิตยังไงอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่มินได้เดินดูการเรียนการสอนของน้องๆ นักเรียนศึกษาสงเคราะห์ราชประชานุเคราะห์แห่งนี้มาได้สักพักหนึ่งนะคะ มินจะเห็นว่าโรงเรียนแห่งนี้นะคะ มีการปลูกฝังในเรื่องของระเบียบวินัยให้กับน้องๆ นักเรียนได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ และอีกหนึ่งจุดที่เห็นนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการใช้ชีวิตของน้องๆ นักเรียนที่นี่ ซึ่งจากที่มินสังเกตนะคะ มินจะเห็นว่าหลักสูตรการเรียนการสอนที่นี่นะคะ จะมีความพิเศษเพิ่มเติมจากหลักสูตรการเรียนการสอนปกติค่ะ แต่จะมีความพิเศษยังไงบ้างนั้นนะคะ มินว่าเดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากผู้รู้กันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ และตอนนี้นะคะมินก็อยู่กับผู้ที่จะมาให้คำตอบที่ดีกับเราแล้วนะคะ เกี่ยวกับหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนที่นี่ค่ะ และตอนนี้มินอยู่กับท่านผู้อำนวยการสุมนวันไข่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะผอ.คะเมื่อสักครู่เนี่ยก็ไปชมบรรยากาศรอบๆโรงเรียน เห็นถึงความพิเศษนั่นก็คือในเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนที่นี่ ไม่ทราบว่าที่โรงเรียนเนี่ยในเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนมีความแตกต่างจากโรงเรียนทั่วๆไปยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ราชประชานุเคราะห์
ค่ะ
จะมีลักษณะเป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำ
ค่ะ
ซึ่งจัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
อา
จนกระทั่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก
ค่ะ
ซึ่งโดยทั่วไปเราก็ใช้หลักสูตร การศึกษาแกนกลางขั้นพื้นฐานนะครับเหมือนกับโรงเรียนอื่นๆทั่วไป
ค่ะ
แต่ทีนี้เนื่องจากลักษณะของที่เด็กเขามาอยู่ประจำ เราก็จะ เราจะจัดหลักสูตรพิเศษขึ้นมาเรียกว่าทักษะดำรงชีวิต
ค่ะ
ซึ่งเขาอยู่ในโรงเรียนประจำกิจกิจกรรมที่จัดให้เด็กตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลย
อะฮะ
อย่างแค่เริ่มต้นเนี่ยก็เด็กก็จะตื่นนอน อ่าแล้วก็จะมาปฏิบัติกิจกรรมเรียกว่าส่งเสริมสมรรถภาพทางกาย
ค่ะ
กิจกรรมสุขานิสัยดูแลตนเองกิจกรรมหลักโภชนาการเรียนรู้ในเรื่องของการบริโภคอาหาร
ค่ะ
แล้วกิจกรรมหลักไตรรงค์ในเรื่องของจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
อะฮะ
กิจกรรมมันภาวะผู้นำซึ่งเด็กอยู่รวมกันเนี่ยเราจะต้องฝึกให้เขารู้จักที่จะเรียนรู้อยู่ร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
เราทำเป็นประจำทุกวันเลย
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความพิเศษของหลักสูตรของโรงเรียนที่นี่ แล้วสำหรับวัตถุประสงค์ของทักษะการดำรงชีวิตใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมผู้เรียนล่ะคะ วัตถุประสงค์คืออะไรคะผอ.
วัตถุประสงค์เนี่ยสอดคล้องกับแนวแนวหลักปรัชญาที่ในการจัดตั้งโรงเรียน
ค่ะ
ก็คือหนึ่งก็มุ่งให้สร้างให้นักเรียนได้มีภาวะผู้นำซึ่งเด็กก็จะต้องมีความอดทนเข้มแข็ง
อื ม ค่ะ
อยู่ภายใต้ กฎเกณฑ์ระเบียบวินัยมีความเข้าใจตรงนี้เข้ามา
อือฮึ
ในประเด็นที่สองก็คือเรามุ่งสร้างให้เด็กเขามีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ
ค่ะ
เด็กมีความเข้มแข็งสามารถพึ่งตนเองได้ในอนาคตไม่เป็นภาระผู้อื่น
ค่ะ
และกิจกรรมที่สามนะก็ ก็คือในเรื่องของการที่จะมุ่งให้เด็กเขามีจิตสำนึก ในความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มีพระคุณ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วจากการดำเนินการเรียนการสอนจากหลักสูตรที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเรามองว่าน้องๆเนี่ยได้อะไรจากกลุ่มทักษะการเรียนรู้กลุ่มนี้ค่ะ
เด็กๆเขาจะเมื่อจบไปแล้วเนี่ย เด็กๆเขาจะมีความมั่นใจเขาจะมีความเข้มแข็งเพราะเราฝึกกิจกรรมลักษณะนี้ทุกวัน
ค่ะ อือฮึอืม
ซึ่งเราก็ทำต่อเนื่อง
ค่ะ
ทำให้เด็กเขามีความเข้มแข็งแล้วเมื่อเขาออกจากโรงเรียนไปสู่โลกภายนอกแล้ว
ค่ะ
เขาสามารถพึ่งตนเองได้
อะฮะ
ยังช่วยเหลือพยุงฐานะของครอบครัวได้ด้วย
โอ้โฮก็ถือว่านอกจากหลักสูตรการเรียนการสอนปกติแล้ว
ครับ
การเรียนการสอนแบบนี้ก็คือสามารถทำให้น้องๆเนี่ยเมื่อออกไปสู่สังคมภายนอกสามารถที่จะดำรงชีวิตพึ่งพาตนเองได้นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเห็นถึงศักยภาพของหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนแห่งนี้ แต่ว่ากระบวนการเรียนการสอนนั้นนะคะจะได้ผลสัมฤทธิ์ที่ดีอย่างที่ท่านผอได้กล่าวมาทั้งหมดอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมตามมิ้นไปติดตามพร้อมๆกัน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณผอก่อนนะคะที่มาให้คำตอบดีๆเกี่ยวกับหลักสูตรการเรียนการสอนของที่นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับนี่ครับ
คุณผู้ชมคะและกิจกรรมที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการพัฒนาทักษะการดำรงชีวิตในแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมผู้เรียนนั่นเองค่ะสำหรับกิจกรรมแรกที่เราจะมาติดตามกันจะมีรายละเอียดที่น่าสนใจยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปถามจากครูผู้สอนกันดีกว่าค่ะทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็กำลังดูน้องๆทำกิจกรรมอยู่สำหรับกิจกรรมที่เรากำลังเห็นนี้คือกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะอะไรคะ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมพัฒนาสมรรถภาพของนักเรียนครับ
ค่ะ สำหรับในเรื่องของการเรียนการสอนเรามีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะมาเช็คชื่อ
ค่ะ
ของนักเรียนนะขอขอแต่ละเรื่องนอนนะครับ
อะฮะ
มาเช็คชื่อ แล้วก็จะมีการอบอุ่นร่างกายนะแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าออกกำลังกาย
ค่ะ อา
นะครับ วิ่งอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะคุณครูคะแล้วสำหรับประโยชน์ที่น้องๆจะได้รับเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็ประโยชน์ก็คือเป็นการปลูกฝังเด็กนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะรักการออกกำลังกาย
อืม
แล้วก็ อย่างที่เขาว่านะครับ
ค่ะ
ตามหลักทฤษฎีก็คือจะต้องออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที
อะฮะ
นะครับ หรือสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ วันครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างในเรื่องของการพัฒนาทักษะนี้ก็คือการออกกำลังกายเนี่ยสามารถช่วยให้ในเรื่องของการเรียนน้องๆเขาเนี่ยส่งผลดียังไงบ้างคะ
สามารถที่ช่วยในการคลายความเครียดนะครับ
อะฮะ
แล้วก็มีสมาธิในการเรียนนะครับ
ค่ะ
แล้วมีจินตนาการอะไรต่างๆนะครับ
อะฮะ
สำหรับการเรียนรู้ในกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายนั้น นักเรียนจะได้ฝึกทักษะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมง ต่อ หนึ่ง ปีการศึกษา ซึ่งจะมุ่งมั่นให้นักเรียนเกิดความรู้ ความเข้าใจ และสามารถออกกำลังกายได้อย่างถูกต้อง เพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงครับ
การที่พวกหนูได้ตื่นทุกเช้าก็จะเกิดความมีระเบียบนะคะซึ่งพวกหนูมาอยู่รวมกันนี้ก็จะมีความมีระเบียบมากขึ้นจากที่พวกหนูอยู่บนดอยค่ะไม่ได้มีการออกกำลังกายที่ถูกต้องเนี่ยค่ะก็ทำให้พวกหนูเกิดพัฒนาการในหลากหลายด้านค่ะกิจกรรมตัวนี้สามารถนำไปปรับใช้ในอนาคตได้ก็คือสามารถนำกลับไปสอนน้องๆที่หมู่บ้านหรือว่านำกลับไปใช้ในครอบครัวได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้ไปติดตามกิจกรรมพัฒนาทักษะส่งเสริมสมรรถภาพทางร่างกายกันไปแล้วจะเห็นได้ว่ารากฐานที่สำคัญของมนุษย์เรานั่นก็คือร่างกายนั่นเองค่ะซึ่งร่างกายของเรานี้นะคะสามารถที่จะส่งเสริมแล้วก็พัฒนาทักษะในเรื่องของการเรียนให้ดีขึ้นได้นั่นเองและสำหรับกิจกรรมถัดมานะคะที่มิ้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามนั่นก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่อยู่ในหลักสูตรของโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ราชประชานุเคราะห์นั่นเองค่ะแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นนะคะเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ู คุณผู้ชมคะและนี่แหละค่ะก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่สามารถช่วยพัฒนาทักษะได้คุณครูคะสำหรับกิจกรรมนี้คือกิจกรรมที่สามารถพัฒนาทักษะคืออะไรคะ
ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวเป็นการพัฒนาทักษะด้านอาชีพของนักเรียน เพื่อที่จะให้นักเรียนได้นำอาชีพตรงนี้ไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคตของเขาหลังจากที่จบเรียนไปแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
และตรงนี้เนี่ยจะเป็นจะเป็นในเรื่องของกลุ่มสนใจพิเศษก็คือนักเรียนที่ถนัด
ค่ะ
นักเรียนที่สนใจและมีความมุ่งมั่นที่จะทำเพื่อให้ได้คุณภาพ
ค่ะแล้วกิจกรรมนี้สามารถที่จะพัฒนาทักษะได้ยังไงคะคุณครู
ก็ เด็กจะต้องมาเรียนรู้
ค่ะ
ใช้เวลาหลังเลิกเรียนวันหยุด
อ่า
เพื่อที่จะพัฒนาอาชีพตรงนี้ในในรายวิชามันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามันมีน้อยในคาบเรียนนะคะ แต่ว่าหลังเลิกเรียนวันหยุดเพราะนักเรียนครูนี่ไม่กลับบ้าน
ค่ะ อ่าค่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ที่นี่
ค่ะ
หลังเลิกเรียนก็ไม่ได้ไปไหนในกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ยมาพัฒนา
ค่ะ อ่า
สร้าง เขาเรียกสร้างทักษะเนาะฝึกทักษะ
ค่ะ อ่าฮะ
จนกระทั่งแคล่วคล่องชำนาญ
อ่า อ่า
จนได้รับความยอมรับของชุมชนไปเป็นวิทยากร
ค่ะ อื
ทั่วสารทิศเลยค่ะแล้วก็ได้มาตรฐานอย.เนี่ย
มค่ะ ค่ะ
เราก็การันตีได้ว่าเด็กเรามีคุณภาพ
อ่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สามารถพัฒนาทักษะในเรื่องของอาชีพได้นะคะสำหรับในเรื่องของในเรื่องของอนาคตเนี่ยกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพนี้เนี่ยน้องๆสามารถนำไปใช้ประโยชน์ยังไงได้อีกบ้างคะคุณครู
ค่ะ ที่เห็นชัดๆที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
นักเรียนที่มาเรียนกับครูและเรียนจบไปแล้วเนี่ยเขาสามารถเอาไปทำไปสร้างรายได้ให้ครอบครัวของเขา
อ่า อือฮึ
โดยการไปสร้าง อาชีพของตัวเองโดยการโดยการนำหลัก
ค่ะ กระบวนการต่างๆอา
กระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูนะคะ
ค่ะ
ไปเสริมสร้าง ความแข็งแกร่งให้ตัวเอง
สำหรับกิจกรรมส่งเสริมอาชีพท้องถิ่น จะเน้นให้ประกอบอาชีพในท้องถิ่นของตัวเอง ซึ่งทางโรงเรียนก็จะมีอาชีพต่างๆ เพื่อเป็นทางเลือกให้ตรงกับความถนัดของแต่ละบุคคล รู้จักเลือกใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมกับงานอย่างคุ้มค่า เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพของนักเรียนในอนาคตครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพนะคะ ที่น้องๆที่ได้มีการเรียนรู้นะคะ กับกิจกรรมนี้ก็สามารถนำวิชาความรู้เนี่ยไปต่อยอดนะคะ สร้างอาชีพให้ตัวเอง รวมถึงนะคะ สามารถนำวัตถุดิบในท้องถิ่นเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะจากกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพที่เราได้ไปติดตามเมื่อสักครู่นี้นะคะ เรามาติดตามกันต่อกับอีกหนึ่งกิจกรรมที่ต้องบอกว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ เพราะว่าด้านหลังนี้นะคะ น้องๆกำลังทำกิจกรรมกันอยู่น่าตื่นเต้นมากๆเลย ไม่รู้ว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะคะ แต่ว่ามิ้นมีผู้ที่จะให้คำตอบกับเราแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้มิ้นอยู่กับคุณครูแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็เมื่อสักครู่ก็เดินคุยรายละเอียดคร่าวๆมาแล้วสำหรับกิจกรรมพัฒนาทักษะเนี่ยคือกิจกรรมที่พัฒนาทักษะอะไรคะคุณครู
ครับครับผม อันนี้นี่อยู่ในหนึ่งในหนึ่งกิจกรรมของทักษะดำรงชีวิต ชื่อว่ากิจกรรมภาวะผู้นำ
ค่ะ ภาวะผู้นำ
เราจะสร้างภาวะผู้นำของประธานเรือนนอนกับ
ค่ะ
กับรองประธานเรือนนอน
อ๋อ
แล้วก็สร้างภาวะของผู้ตามที่ดีด้วย ไม่ใช่ผู้นำอย่างเดียว
อะฮะแล้วสำหรับกิจกรรมภาวะผู้นำเนี่ยสามารถพัฒนาทักษะน้องๆได้ยังไงบ้างคะคุณครู
ได้ครับ ประธานนักเรียนเนี่ยที่เป็นเป็นผู้นำเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาโดยระบบประชาธิปไตยซึ่งเขาเสนอกันขึ้นมาเอง
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ว่าเป็นใครเป็นประธานใครเป็นรองประธาน แล้วก็เลือกขึ้นมาแล้วก็ก็ต้องยึดถือตามตามตามที่เขาเสนอขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ให้ทำหน้าที่เป็นประธานเรือนนอน
อะฮะ
ดูแลควบคุมวางแผนการทำงานทั้งหลายทั้งปวง แล้วติดตามด้วยว่าใครทำอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
พัฒนาในส่วนของพฤติกรรมเรื่องของความคิดเรื่องของอะไรพวกนี้
ค่ะ
โดยรวมด้วยครับ
แล้วในเรื่องของขั้นตอนการเรียนการสอนล่ะคะสำหรับกิจกรรมนี้เรามีขั้นตอนการเรียนการสอนยังไงบ้างคะคุณครู
กิจกรรมภาวะผู้นำเนี่ยจะเริ่มหลังจาก
ค่ะ
หลังจากที่เรียนเรียนเสร็จแล้วภายในหนึ่งวัน
ค่ะ
หลังจากที่เด็กได้เรียนเสร็จแล้วก็ตอนเย็นก็จะรับประทานอาหารตอนห้าโมงเย็นเนาะแล้วก็จะทำอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวของเรื่องของตัวเองไปแล้วก็จะรวมไปจริงตอนหนึ่งทุ่มครึ่ง
ค่ะ
นะที่ข้างบนนี้แหละแล้วก็จะมาสำรวจจำนวนว่าเจ็ดสิบห้าคนเนี่ยอยู่ครบไหม
อา
แล้วรายงานว่าเอ่อเราทำอะไรบ้างในหนึ่งวันเนี่ยตั้งแต่ตีห้าเนี่ยตื่นการบริหารเนี่ยมีใครขาดหรือเปล่า
อะฮะ ค่ะ
การบริหารครบไหม ทำงานถูกต้องเรียบร้อยหรือไม่อย่างไรแล้วก็
ค่ะ
เช็คสำรวจจำนวนแล้วก็วางแผนว่าพรุ่งนี้ ตีห้าอีกเป็นต้นไปเนี่ยเราจะทำอะไรอีกในในหนึ่งวันข้างหน้า
อืม
ในภาวะผู้นำนี้ผมก็ได้ทำกิจกรรมทำหน้าที่เป็นหัวหน้าเรือนนอนครับ ได้แบ่งหน้าที่ตาม ให้กับ หัวหน้าหมู่แต่ละหมู่ครับ ให้ไปชี้แจงให้กับลูกหมู่ว่าอาทิตย์นี้ หมู่ของเราจะทำเวรที่ไหนบ้างครับ และรับผิดชอบตรงไหนบ้างครับ รู้สึกดีใจครับ และ สามารถทำให้พวกเราในเรือนนอน ได้พัฒนาครับ แล้วก็สามารถทำให้เรา ในเรือนนอนนี้นะครับ เป็นผู้นำในโรงเรียนนะครับ หรือว่าเรือนนอนต่างๆนะครับ สามารถทำให้พวกเราเป็น ผู้นำในห้องหรือว่านอกห้องนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมต่างๆที่มินได้พาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมพัฒนาทักษะส่งเสริมสมรรถภาพทางร่างกายกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพนะคะกิจกรรมภาวะผู้นำแต่สำหรับการพัฒนาการดำรงชีวิตในแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมผู้เรียนยังไม่จบแค่นี้อย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าจะเป็นอะไรบ้างนั้นนะคะไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
การพัฒนาทักษะการดำรงชีวิตใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เป็นเสมือนแนวทางในการสร้างทักษะความรู้ที่นอกเหนือจากทักษะวิชาการ ซึ่งจะสามารถส่งเสริมให้นักเรียนสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบันได้อย่างดีเยี่ยม ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ กิจกรรมส่งเสริมสุขนิสัย โดยจะเริ่มตั้งแต่นักเรียนตื่นนอนในหอนอน ซึ่งจะเป็นการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน การดูแลตนเองที่ถูกต้องตามสุขลักษณะ ตลอดจนการเก็บรักษาซ่อมแซมอุปกรณ์ เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย เครื่องใช้ส่วนตัวอย่างเป็นระเบียบ กิจกรรมพัฒนาสุนทรียภาพ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา นันทนาการ ซึ่งจะส่งผลให้กับนักเรียน ด้านการพัฒนาร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ และสังคมนั่นเองครับ กิจกรรมหลักไตรรงค์ ซึ่งเป็นกิจกรรมสร้างจิตสำนึกรักสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยให้นักเรียนผ่านกิจกรรมการฝึกความเป็นระเบียบวินัย ในการเข้าแถวเคารพธงชาติในทุกวัน กิจกรรมหลักโภชนาการ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้อง เกี่ยวกับหลักโภชนาการ เพื่อให้เกิดสุขนิสัยที่ดีในการรับประทานอาหาร และมีทักษะพื้นฐานในการอยู่ร่วมกันในสังคมครับ กิจกรรมอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม เป็นกิจกรรมปลูกจิตสำนึกให้นักเรียน มีความตระหนักในการใช้พลังงานอย่างประหยัด อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่ และเหมาะสมกับการเป็นแหล่งเรียนรู้
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมได้ไปติดตามในเรื่องของขั้นตอนการเรียนการสอนนะคะการพัฒนาทักษะการดำรงชีวิตในแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมผู้เรียนจะเห็นว่าโรงเรียนแห่งนี้มีความพร้อมมากๆเลยล่ะค่ะโดยมีแนวคิดการส่งคนดีสู่สังคมแต่ว่าจะเป็นจริงอย่างที่มิ้นพูดหรือเปล่านั้นนะคะมิ้นจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับศิษย์เก่าค่ะตอนนี้มิ้นอยู่กับศิษย์เก่าทั้งสามท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวให้ทั้งสามท่านเนี่ยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านก่อนเริ่มต้นที่พี่ก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี ครับสวัสดีครับผม เก่าครับ ธนพลฟุ้งตะการพันธ์นะครับ จบป หก รุ่นห้านะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวฉวีวรรณ ติมัน จบการศึกษาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูนะคะ นางสาวคำดีปัญญาค่ะ จบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ เป็นรุ่นที่ สิบห้า ค่ะ ชั้นม
ค่ะ
หก เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ทั้งสามท่านเนี่ยก็ถือว่าพอเข้ามาเรียนที่ศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่แล้วจะต้องมีการขั้นตอนการเรียนการสอนการพัฒนาต่างๆ อยากเรียนถามว่าพอเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้แล้ว มีการพัฒนาการเรียนการสอนยังไงบ้างถามพี่ไก่ก่อนค่ะ
โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์อาจจะความแตกต่างอาจจะไม่เหมือนโรงเรียนข้างนอกนะคะ เพราะเด็กที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กชาวเขาวัฒนธรรมอาจจะแตกต่างกันไปทำให้เราเรียนรู้วัฒนธรรมของแต่ละเผ่าด้วย
อา ค่ะ
แล้วก็ทำให้รู้ถึงชีวิต
ค่ะ
การใช้ชีวิตร่วมกันว่าเราคนเมืองกับคนดอยน่ะมีความแตกต่างกันยังไงนะคะแล้วก็
น้องอิมนะคะถือว่าเป็นศิษย์เก่าที่เพิ่งจบไปหมาดๆเลย เรารู้สึกว่าการเข้ามาเรียนที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่เนี่ยได้รับการพัฒนาตัวเองยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็คือเดิมทีเนี่ยหนูเพิ่งเข้ามาตอนป สาม
ค่ะ
ค่ะมันจะเห็นความแตกต่างชัดเจนตรงที่ว่าถ้าเกิดเราอยู่กับพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะพ่อแม่ก็จะไปส่งเราจะเป็นคนดูแลซักผ้าหาอาหารให้อย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาอยู่ที่นี่เราต้องดูแลตัวเองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเด็กป
อะฮะ ค่ะ
หนึ่งหรือว่าม หกนะคะทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อะฮะ
แล้วก็รุ่นพี่ก็จะมีหน้าที่ในการให้คำแนะนำน้องดูแลในความประพฤติอ่ะอันนี้ดีนะอันนี้ไม่ดีนะอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นรูปแบบพี่ดูแลน้องแล้วก็มีคุณครูเรือนนอนคอยช่วยเหลือค่ะในในส่วนที่พี่ไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 อือฮึอันนี้ก็คือในเรื่องของการเข้ามาเรียนแล้วได้รับการพัฒนาในเรื่องของทักษะต่างๆพี่เกาคะพี่เกาคิดว่าโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่เนี่ยมีความแตกต่างจากโรงเรียนทั่วๆไปยังไงในขณะที่เราเข้ามาเรียนน่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าโรงเรียนสังเคราะห์เป็นโรงเรียนประจำกินนอนนะครับ
ค่ะ
อ่าสิ่งที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือเรากินที่นี่นอนที่นี่
อือฮึ
นะครับโรงเรียนสังเคราะห์จะสอนให้เรามีระเบียบมีวินัย
ค่ะ
เช้ามาตีห้าก็ต้องลุกมาออกกำลังกาย
อา
นะครับ เสร็จแล้วก็ต้องไปทำภารกิจตัวเองกิจวัตรประจำวันก็คือทำความสะอาดหอพักทำความสะอาดโรงอาหาร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ นักเรียนทั่วไปข้างนอกบางคนอยู่ประถมเนี่ยยังช่วยตัวเองไม่ได้นะครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่สังเคราะห์สอนให้ก็คือทำให้เราเนี่ยช่วยตัวเองตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ป หนึ่ง
อา
นะครับ
ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยนอกจากที่โรงเรียนแห่งนี้จะสอนให้เรารู้จักอ่าช่วยเหลือตนเองแล้วยังสอนให้เราเนี่ยรู้จักช่วยเหลือเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในเรื่องของการมีงานทำดีกว่าพี่ไก่คะพอจบไปแล้วเราไปทำงานอะไรคะ
ตอนนี้เป็นอัตราจ้างอยู่ที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ค่ะ
อ๋อมาทำงานที่นี่ด้วย
รับผิดชอบของงานอนามัยโรงเรียนค่ะ ซึ่งว่าต้องดูเด็กนักเรียนตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
ถ้าเด็กเจ็บป่วยฉุกเฉินก็เราอยู่ใกล้โรงพยาบาลนครพิงค์เราก็สามารถไปส่งได้ ถ้าเป็นกรณีเคสหนักๆอย่างนี้นะคะ เราก็ติดต่อผู้ปกครองให้มาดูแลรับช่วงต่อ
ค่ะ ค่ะ ถามอีกนิดนึงในเรื่องของการที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้จะเห็นว่านอกจากกระบวนการเรียนการสอนแล้วโรงเรียนที่เนี่ยจะมีการพัฒนาทักษะการดำรงชีวิตในแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมผู้เรียนเรามีความคิดยังไงกับการพัฒนาทักษะในเรื่องของการดำรงชีวิตของโรงเรียนที่นี่คะเริ่มต้นที่น้องอิมก่อน
ค่ะสำหรับด้านงานอาชีพนะคะก็ถือถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่าการที่นักเรียนที่ออกจบออกไปแล้วเรียนศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีเนี่ยก็ถือว่ามีน้อยอยู่นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปประกอบอาชีพเนี่ยค่ะก็ทำให้มีวิชาชีพติดตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ พี่เกาล่ะคะคิดว่าทักษะการพัฒนาการดำรงชีวิตเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
การสอนวิชาชีพของสังเคราะห์นะครับเป็น ทักษะหนึ่งที่สอนให้ให้นักเรียนสังเคราะห์นะครับ กลับไปแล้ว สามารถ สร้างอาชีพแล้วก็สามารถช่วยครอบครัวได้
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงยืนยันจากศิษย์เก่าทั้งสามท่านนะคะถึงโอกาสทางการศึกษาของโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ค่ะอย่างที่มินได้พูดไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะกับคำว่าการส่งคนดีสู่สังคมซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดของโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ราชประชานุเคราะห์ไม่ผิดอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วแต่ว่าช่วงท้ายของรายการมินก็ยังคงมีสิ่งดีๆนะคะคุณผู้ชมก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะมีคำถามหรือข้อสงสัยก็สามารถส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสี่คนขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกับมินและรายการแรงบนดาลใจแห่งความหวังได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ราชประชานุเคราะห์เป็นการนำเด็กด้อยโอกาส สิบ กลุ่มมาเข้ารับการศึกษาในระบบโดยกระบวนการเรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกับการพัฒนาทักษะการดำรงชีวิตใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมผู้เรียนซึ่งการพัฒนาทักษะชีวิตที่ดีมี สี่ องค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น สอง การคิดวิเคราะห์ตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ สาม การจัดการกับอารมณ์และความเครียด สี่ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นโดยมีเป้าหมายของโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์คือการส่งคนดีให้สังคมครับ